และแล้วก็เป็นไปตามนัดหมายนะครับชาวบ้านกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงในอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เขาเดินทางไปฟ้องศาลปกครองเชียงใหม่เพื่อให้ระงับการทำเหมืองแร่ถ่านหินในพื้นที่แล้วครับเพราะเกรงว่ามันจะไปส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมครับ ชาวบ้านกระเบอดินอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่เดินขบวนไปที่ศาลปกครองเชียงใหม่เพื่อฟ้องขอให้ศาลคุ้มครองและระงับการทำเหมืองแร่ถ่านหินที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านเพราะกังวลว่าโครงการนี้จะส่งผลกระทบกับชาวบ้านโดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพและก็สิ่งแวดล้อม อีกทั้งชาวบ้านไม่มีส่วนร่วมในการรับฟังข้อเสนอผลกระทบหลังตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาชาวบ้านได้จัดกิจกรรมคัดค้านไม่เอาถ่านหินอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้มีการเปิดรายงานผลกระทบโดยชุมชนหรือว่าการทำ ซี เอช ไอ เอ ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีตัวแทนของชาวบ้านกระเบอดินหนึ่งในนั้นก็คือตัวแทนของเยาวชนที่ร่วมสะท้อนปัญหาการทำ อี ไอ เอ นะครับที่ก็ทำมากว่าสิบปีแล้ว ชาวบ้านยังคงยืนยันจุดยืนเดียวว่าไม่เอาเหมืองถ่านหินเพราะการทำ อี ไอ เอ ยังคงขาดการมีส่วนร่วมของชาวบ้านอย่างแท้จริง ชาวบ้านยืนยันว่าพื้นที่การขอสัมปทานเหมืองถ่านหินนั้นเป็นผืนป่าที่มีความสมบูรณ์และยังเป็นป่าต้นน้ำลำห้วยถึงสองสายหลักและห้าสายย่อยอีกด้วย ขณะเดียวกันเสียงสะท้อนของชาวบ้านในเวทีการเสวนาที่กังวลในมลพิษจากเหมืองถ่านหินแล้วก็การสูญเสียแหล่งต้นน้ำรวมถึงที่ดินทำกิน นายธนากรอัตประดิษฐ์บรรณาธิการรายงานประเมินผลกระทบโดยชุมชนก็มองว่าการจัดทำผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ ถือเป็นภาพสะท้อนความเห็นและตอกย้ำปัญหาหลายอย่างเช่นปัญหาการศึกษาและการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์ตามกฎหมาย สำหรับโครงการเหมืองแร่ถ่านหินอมก๋อยมีระยะเวลาในการยื่นขอสัมปทาน สิบ ปีครับปริมาณถ่านหินก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น ตันเขาจะนำไปใช้ทำเชื้อเพลิงสำหรับโรงงานปูนซีเมนต์แห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง แม้ว่าโครงการนี้จะผ่านการจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ แล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ชาวบ้านอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขามองว่ามันขาดการมีส่วนร่วมข้อมูลอาจจะไม่ตรงกับข้อเท็จจริงและประชาชนส่วนใหญ่ไม่เคยรับรู้รวมทั้งเป็นการทำลายป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งเป็นพื้นที่ทำกินและอาจจะสร้างปัญหามลพิษตามมา โดยตลอด สาม ปีที่ผ่านมาชาวบ้านได้ร่วมกันจัดทำข้อมูลชุมชนและรายงานการประเมินผลกระทบโดยชุมชนหรือว่า ซี เอช ไอ เอ จนแล้วเสร็จสมบูรณ์จึงมีการจัดกิจกรรมทบทวนกระบวนการต่อสู้และเปิดตัวรายงาน ซี เอช ไอ เอ เพื่อใช้ประกอบในการใช้สิทธิทางกฎหมายไปยื่นฟ้องคดีที่ศาลปกครองเชียงใหม่ต่อไปครับ